เอาตัวอื่นที่มาแบบปัดรอบปัดอะไรที่ให้เราจบเกมเร็วๆว้ายคลีโอพัตรา
5
เกมนี้คลีโอพัตรา
ตาฉันแล้ว 9
คลีโอพัตราเลยเหรอ
7
คลีโอพัตราก็มา
ตาฉันแล้ว 4
5
5
ตาฉันแล้ว 8
10
แรงมาก จังไง เต่ากระโดด
7
กระโดดเลยเหรอ โหดไปไหม
ตาฉันแล้ว 3 เที่ยวทางรถไฟบล็อกที่ต้องการได้เลยใช้เลย
เลือก เลือกประเภทที่จะ
จังไงเอ่ย
12
12แต่เขามีคลีโอพัตราสร้างเมืองได้เนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาหาทาง triple มันสร้างนี่แน่เลย แรงมาก คลีโอพัตราก็มา มันมีคลีโอพัตรารวยจะตาย รวยไม่สนเงินเดือนใครหรอก
1
แรงจริง
ตาฉันแล้ว เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
อือหือ ซีดเลย
ตาฉันแล้ว Double 4ตาฉันแล้ว เลือกลายที่จะดับไปเลย
7 8 9
ตาฉันแล้ว 7 สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ my god หาเงินรัวๆแจหน้าหนึ่ง แรงมาก เปิดไฟเหมือนเดิม ค่อนข้างจะยากมากๆเกมนี้
8
ยากจริง
ตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย 10
ขอสร้างไว้ก่อนแล้วกัน ค่อนข้างจะตึงมากๆเกมนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ยากอยู่ แต่แพ้คลีโอพัตราก็สมศักดิ์ศรีอยู่
10
มันทำอะไรได้ตัดได้ไหมไม่ได้ ตัดอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลย ทำใจ
ตาฉันแล้ว
6
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย การ์ดดวง เลือกบล็อกที่จะซื้อต่อฝ่ายตรงข้ามเลย ต่อสำเร็จ ตาฉันแล้ว 3
แรงมาก น่าเบิ้ล2หน่อยเนาะ ถ้าเบิ้ล2ค่อยไม่ลุ้นหน่อย ถ้าเบิ้ล2พลิกเกมได้นะเนี่ย
9
อุ๊ย มันจะอันนี้วะ มันจะไอ้นี่
ตาฉันแล้ว
มันจะเอาลายวิกตอรี่
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
มี4 8 10
ตาฉันแล้ว Double 4ซื้อต่อสำเร็จ ตาฉันแล้ว 4
มันดองเบิ้ลไว้เยอะมากอะตอนเนี้ย
4
อ้าวมันก็ยังไม่ใช้ มันมีแผนการอะไรสักอย่างนี้แหละ
ตาฉันแล้ว
เธอว่ามันมีแผนการอะไร แผนการชั่วร้ายอะไรเอ่ย
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เดี๋ยว12มาจะยุ่ง
7 การ์ดดวง เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
โอ้ my gosh จะไงทีนี้ มันดองเบิ้ลไว้เยอะมากมันไม่ยอมใช้สักที ฉันอีก2แต้มเองนะ เนี่ยมันสร้างละ ยังไงเอ่ย ฉันจะชนะคลีโอพัตราเหรอ จังไง
6
นั่นไง มันเริ่มละ เริ่มละ มันดองเบิ้ลไว้เยอะจริง ประมาณ3ลูกอะเบิ้ลในมือมันอะ เวอร์ไปไหม แต่เรายังเดินได้อยู่นะ อีก2แต้ม
10
แรงมาก มันตัดไปแล้วว่า โอ้ my gosh
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
แรงมาก โดนตัดไฟฉ่ำแน่
11
จังไง
เจ๋ง
เอ้า ตัดไปหยุด
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ ตาฉันแล้ว เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย ตาฉันแล้ว Double 4เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย ไม่นะ ซื้อต่อสำเร็จ
อุ้ย10แม่งเลยว่ะ
ตาฉันแล้ว เลือกลายที่จะดับไปเลย ตาฉันแล้ว 10
ไม่เปิ้ล
การ์ดดวง
โอ้ยเอาการ์ดอะไรมาเนี่ย
เก็บการ์ด
แล้วมันจะเดินอะไรได้ น่ากลัวนะเนี่ยตรงเนี้ย 1 2 3 4 ชิบหายละ มันได้4ทำไงเนี่ย
2
2 ไปไหนเอ่ย จังไง
เจ๋ง
ตัดอีกแล้ว
ถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ ตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ตึงไม่ไหว
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย การ์ดดวง
มาเสี่ยงตายเลยเรา
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย การ์ดดวง เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 10
โอ้ my god ยังรอดอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
ให้ตายเถอะ อุ๊ย มีปล้นเมืองว่ะร้านค้า เตรียมตัวไปปล้นเมืองมัน ตึงมาก ตึงเกิน
ตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย การ์ดดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีได้เลย ตาฉันแล้ว 3 สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เป็นไรมันโดนดับไฟอยู่เราเดินได้ ว้ายทรัพย์สิน ปริ่มมาก โอ้ my gosh มันจะตึงเกินไปแล้วนะ ว้ายมันตกเมืองเรา
เจ๋ง
แรงมาก ฉันก็จะไปตกเมืองมันเหมือนกัน
ตาฉันแล้ว
มันเปลี่ยนเมืองไปโน่นแล้วอะ64 ล้าน โอเค เดี๋ยวให้ตัดใหม่
ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ
5 6 7 โอเค เดินได้อยู่ อีกกี่ turn เนี่ย 2 turn ชิบหายละ ฉันจะแพ้ทรัพย์สินมันนะเนี่ย โอ้ my god แรงมาก
4
ไม่
10
ว้าย
ตาฉันแล้ว
แรงเกิน
เลือกลายที่จะดับไปเลย ตาฉันแล้ว
ฉันนำยัง
Double 6
แรงมาก
ตาฉันแล้ว
ไม่มีที่ลงเมืองเลย 11ตกก่อนก็ได้ ค่อยไป11โอ้ยสูสีมาก ตึงเกิน แรงมาก ได้ทีละ120 ล้าน ชิบหายแล้วมันเทิร์นเดียว โอ้โห แล้วมันแซงฉันเลยอ่ะ ฉันอีกแต้มเดียวเอง
11
หนีจากเกาะร้างสำเร็จ
ไม่
Yes
ไม่
ตาฉันแล้ว
โอเคฉันชนะใช่ไหม ฉันชนะเนาะ ใช่ไหม ชนะดิ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
แรงเกิน
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
แรงมาก ชนะแล้ว
การ์ดดวง
โอ้ my god ชนะได้ไงโอ้
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
my god แรงมาก Amazing มาก โอ้ my god แรงเกิน โอ้ my god <laughs> ชนะ
เย้ชนะแล้ว
โอ้ my god Mission Impossible อีกแล้ว Mission Impossible อีกแล้ว แรงเกิน <laughs> แรงมาก แรงเกิน